ไปหนองคายนะคะชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพหนองคายร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคายจัดมหกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mother ปั่นไปบอกรักแม่ค่ะเพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ 84 พรรษาราชินีศรีแผ่นดินเถลิงถวัลย์ราชสมบัติทรงครองราชย์ 70 ปีด้วยค่ะ
ครับที่สวนสาธารณะหนองถิ่นในเขตเทศบาลเมืองหนองคายครับนาย กำพลเมืองโคตรนะครับนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายครับเป็นประธานเปิดมหกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mother ปั่นไปบอกรักแม่นะครับที่ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพหนองคายร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคายจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ84 พรรษาราชินีศรีแผ่นดินนะครับ
เป็นการเถลิงถวัลย์ราชสมบัติทรงครองราชย์ 70 ปี เพื่อให้เยาวชนประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง มีความรักความสามัคคีเอื้อเฟื้อต่อกันและยังเป็นการรณรงค์ให้ทุกคนลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงหันมาใช้จักรยานตามความเหมาะสม และยังเป็นการช่วยลดปัญหาโลกร้อนอีกด้วยนะคะ มีผู้เข้าร่วมกว่า 500 คน โดยปั่นไปตามเส้นทางจักรยานในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย รวมระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ